Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฝากผลิตภัณฑ์ Lyo ด้วยนะครับผมตั้งใจจริงๆนะครับที่จะทำออกมาเพื่อคนที่มีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะและเส้นผมครับ
เคยรู้สึกไหมว่าผมที่สุขภาพดีทำให้คุณมั่นใจได้เสมอ Lyo ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะที่ออกแบบมาเพื่อให้ผมคุณแข็งแรง สุขภาพดีอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แชมพู Lyo ทำความสะอาดล้ำลึก พร้อมลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ให้ความรู้สึกสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เสริมพลังด้วยครีมนวดและ hair tonic Lyo บำรุงล้ำลึกถึงรากผม เติมสารอาหารที่เส้นผมต้องการ ให้ดูผมหนา แข็งแรง ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย เพราะ Lyo ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ แต่คือคู่หูที่ดูแลผมคุณในทุกวัน ถ้าคุณต้องการผมที่อยู่เคียงข้างคุณทุกวัน Lyo คือคำตอบ คุณผู้ชมวันนี้เรามาตัดจบปัญหาระดับล้านกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผมร่วง อุ้ยผมหงอกไว ผมมัน หัวล้านจอดเครื่องบินได้ เชื้อราบนหนังศีรษะ อันนี้จบได้แน่นอนนะ หากวันนี้เนี่ยคุณได้ใช้ Lyo คู่หูบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ หมดปัญหาที่ว่าไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีสารสกัดจากธรรมชาติเกรดพรีเมียม แล้วก็ยืนยันผลลัพธ์จริงนะคะ จากคุณหนุ่มกรรชัยค่ะ
ถ้าผมทำรับรองว่าดี
ใช้ยาวๆทั้งบ้านทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก ได้เซ็ตใหญ่ 3 ชิ้นเป็นแบบไซส์จริงเลยคุณผู้ชม ในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน
สวัสดีครับ ผมป๋องกพลนะฮะ วันนี้จะพาทุกคนนะฮะได้มาทดสอบทดลองใช้คุยนักคุยหนานะฮะว่าของเขาเนี่ยมันเจ๋งเหลือเกินนะฮะแบบว่าขึ้นภายใน 7 วันเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า อันนี้จะเป็นแชมพู อันนี้จะเป็นครีมนวด อันนี้คือเซรั่ม hair tonic
มีแชมพู conditioner เซรั่ม hair tonic แชมพูขวดเบ้อเร่อเลย 200 มิลลิลิตร หอมใช้ 1 หยดพอ ผมอยู่แค่นี้ใช้อะไรเยอะแล้ว สระแล้วก็นวด conditioner ก็เป็นคิวของเซรั่ม นี่แน่ ผมนี่ขึ้นเลย มีสัญญาณที่ดีว่าเห็นลูกผมขึ้นนี่มันก็โอเคแล้วนะผมว่า สระแล้วก็ต่อด้วยนวด เป็นเซรั่ม เฮ้ยเอาเรื่อง ว้าว เฮ้ย ขึ้นจริงเลยเฮ้ยเออเว้ย จริงนี่หว่า
Rabbit Shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
ไลโอคู่หูบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะใน 1 ชุดประกอบด้วยแชมพูไลโอ 1 ขวดขนาด 200 ml ปกติขวดละ 690 บาท และไลโอครีมนวดผม 1 ขวดขนาด 200 ml ปกติขวดละ 690 บาท แต่วันนี้พิเศษค่ะสำหรับใครโทรเข้ามาเป็น 50 สายแรกในรายการสดนะ รับเพิ่มค่ะกับไลโอ hair tonic 1 ขวด ขนาด 30 ml ปกติขวดละ 1,290 บาท ราคาทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม 2,670 บาท ถ้าคุณโทรเข้ามาในรายการตอนนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,470 บาทค่ะ เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ @rabbitshopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกน QR code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง วันนี้เจอกันกับส้มนะคะคุณผู้ชม ใครมีปัญหาคุณจับผมตัวเองดีๆนะ ผมร่วง ผมบาง หัวล้าน หัวเถิก ผมมันเฮ้ย ผมงอก ผมแห้งเสีย ผมแตกปลายว้ายผมเป็นเชื้อรา มีรังแค คันมันบนหนังศีรษะ เอาอย่างนี้ ทุกคนเคยเป็นไหม ส้มคนหนึ่งเป็น เวลาหวี โอ้โห สางออกมา ผมร่วงกระจุกกระจุกคุณผู้ชม ผมร่วงเนี่ยเป็นกำๆเลยนะคะ มันยังไงล่ะ มันก็สูญเสียความมั่นใจเฮ้ยฉันผมร่วงเป็นกำๆแบบนี้ฉันเป็นโรคหรือเปล่า วันนี้คุณผู้ชมขานี่ ไลโอค่ะคุณผู้ชมไลโอคู่หูบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ เป็นสินค้าที่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยไว้วางใจและแกเป็นเจ้าของด้วย คือต้องบอกว่าใครมีปัญหาเนี่ยนะ ทั้งผมร่วงผมบางหัวล้าน หัวเถิกอยากผมเยอะ อยากผมหนาดกดำวันนี้อยากให้นึกถึงไลโอนะคะ เพราะว่าเขามีการวิจัยแล้วก็พัฒนาทางผู้เชี่ยวชาญ และเภสัชกรนะควบคุมการผลิตแบบพรีเมียมทุกขั้นตอน ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมว่าทั้งเส้นผมนะคะ และหนังศีรษะเนี่ยหลายคนบอกโอ้ท่านนึกอะไรไม่ออกผมฉันร่วงมากร่วงกระจุกกระจุกเป็นกำกำอยากให้ผมขึ้น นึกถึงไลโอค่ะ นี่คือ 1 ขวดใหญ่ชิ้นแรกก่อนที่คุณผู้ชมจะได้รับไป แชมพูค่ะสำหรับในการลดผมร่วงต้องบอกแบบนี้นะคะ feel นะพอเราใช้ขวดนี้ปุ๊บสระปุ๊บเนี่ยเขาจะสามารถลดผมร่วงได้ตั้งแต่ครั้งแรกทันทีจนคุณผู้ชมรู้สึกได้เลยนะคะมาดูกันตัวเนื้อแชมพูตัวนี้คุณผู้ชมจะเป็นสีเขียวนะเป็นสีเขียวแบบว่าหอมๆเหมือนเราแบบสปาผมเลยอะนี่หอมจริงตัวนี้นะคะไม่มีซิลิโคนนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยนะคะเวลาใช้ไปคุณผู้ชมขาเส้นผมหนังศีรษะเราเนี่ยนะคะจะถูกในการทำความสะอาดก็คือว่าเขาจะทำความสะอาดแบบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผมมันสะอาดและไม่อุดตันนะคะหอมมากเหมือนเราแบบสปาผมเลยอะคุณผู้ชมขออีกทีได้ไหมหอมหอมทั่วทั้งสตูแล้วตอนนี้ นี่อันนี้ตัวแชมพูนะคะไปต่อ นี่คือครีมนวดของ Lyo นะคะคุณผู้ชมถ้าเราใช้คู่กันประสิทธิภาพคือทำให้ผมนุ่มแล้วช่วยสำหรับเรื่องของผมแห้งเสียได้นะคะลดความมันคันรังแคได้หมดนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อนะคะตัวครีมนวดกันนะคะทั้ง2ชิ้นคุณผู้ชมคิดค้นนะคะสูตรจากเภสัชกรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจปลอดภัยได้เลยว่าวันนี้คุณผู้ชมถ้าคุณมีปัญหาทั้งเรื่องของผมร่วงผมบางหัวล้านหัวเถิกอยากผมเยอะๆอยากปลูกผมเนี่ยต้อง Lyo เลยอ่ะบีบอีกโอ้โหนี่คุณผู้ชมนี่เป็นตัวครีมนวดนะคะที่ควรเลยจะต้องใช้คู่กันค่ะทำให้ผมนุ่มนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของผมแห้งเสียด้วยนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมขา Lyo มาช่องเราทั้งทีคุณผู้ชมฟังส้มนะ เขาบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อวันนี้นะคะ Lyo หนุ่มกรรชัยคุณผู้ชมนึกถึงเรื่องผมนึกถึง Lyo วันนี้คุณจะได้แชมพู Lyo นะคะไซส์ใหญ่ไซส์จริง1ขวดนะ200 ml ราคาปกติ690 บาทแชมพูได้รับ1ขวดก่อนนะและยังไม่พอได้รับครีมนวดไซส์ใหญ่ไซส์จริงเลยอีก1ขวดค่ะ200 ml นะคะ690 บาทแต่วันนี้คุณผู้ชมใครโทรทันเป็น50สายแรกกับรายการสดค่ะ Lyo แถมเลยตัว hair tonic รับไปเลย1ขวดขนาด30 ml นะคะมูลค่า 1,290 บาท แต่วันนี้จัดให้ใครอยากผมขึ้นใครอยากมีผมใครอยากได้เซ็ตปลูกผมแบบ full set นะคะจ่ายราคาเดียวค่ะ 1,470 บาทย้ำค่ะ 1,470 บาทนะรีบโทรมาเลยนะคุณผู้ชมตามเบอร์ด้านล่างได้เซ็ตใหญ่แบบนี้เลยพิเศษจริงๆได้ทั้งแชมพูได้ทั้งครีมนวดและ hair tonic ทั้งเซ็ตนี่คือ Lyo ค่ะนึกถึงเรื่องผมต้องนึกถึง Lyo นะ 1,470 บาทเท่านั้นค่ะ
เอาละครับวันนี้นะฮะพี่ก็จะพูดถึง Lyo Original นะครับซึ่งตอนนี้มี feedback จากลูกค้ามาให้นะครับก็คือเขาเนี่ยนะฮะสั่งซื้อ hair tonic ของ Lyo ไปมีแชมพูมีครีมนวดนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าพอสั่งซื้อไปเนี่ยเขากลับมาสั่งซื้ออีกที6ชุด7ชุดเลยแปลกมากนี่ให้ดู คนที่ใช้นี่เขาชื่อว่าคุณรุต นี่นะฮะ อันเนี้ยคือก่อนหน้าที่เขาจะใช้ แล้วอันเนี้ยหลังที่เขาใช้ไปแล้วเห็นไหม เนี่ยฮะความแตกต่างหลังจากนั้นเขาสั่งซื้อแบบโอ้โหต่อเนื่องแบบนานมากๆเลยก็โอเคขอบคุณมากนะสำหรับคุณรุตนะครับก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองได้ดูนะครับว่าไลโอของเราเนี่ยนะครับลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้จริงๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติมผมใหม่ขึ้นมาได้ด้วยก็อยากจะบอกนะครับว่าอยากให้ใช้ไลโอในอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเห็นผล 100% ครับ
เคยรู้สึกไหมว่าผมที่สุขภาพดีทำให้คุณมั่นใจได้เสมอ Lyo ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะที่ออกแบบมาเพื่อให้ผมคุณแข็งแรง สุขภาพดีอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แชมพู Lyo ทำความสะอาดล้ำลึก พร้อมลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ให้ความรู้สึกสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เสริมพลังด้วยครีมนวดและ hair tonic Lyo บำรุงล้ำลึกถึงรากผม เติมสารอาหารที่เส้นผมต้องการ ให้ดูผมหนา แข็งแรง ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย เพราะ Lyo ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ แต่คือคู่หูที่ดูแลผมคุณในทุกวัน ถ้าคุณต้องการผมที่อยู่เคียงข้างคุณทุกวัน Lyo คือคำตอบ
นี่คือลูกผมจ้า มันขึ้นมาเยอะมาก สาเหตุคือก่อนหน้านี้ผมมันร่วงหนักนะคะ เนื่องจากทำสีผม คือทำบ่อยจนผมเริ่มบาง พอดีเพื่อนก็แนะนำมาใช้นี่เลยนะคะ Lyo แชมพูและ hair tonic คือตัวนี้เขาจะช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมหนาขึ้น ที่เจเลือกแบรนด์นี้เพราะว่าเขาคิดค้นและวิจัยโดยเภสัชกร พวกสารสกัดต่างๆ ก็มาจากธรรมชาติ นอกจากปัญหาผมขาดหลุดร่วง ปัญหาผมหงอกหรือว่ารังแคเนี่ยก็ช่วยด้วยนะคะ ตัว hair tonic เขาก็เลิศค่ะ มีไซส์เล็กเอาไว้พกไปข้างนอกด้วย หลังจากสระผมเป่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉีด hair tonic ลงบนหนังศีรษะ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วนวด hair tonic ให้ทั่ว ผมดูหนาขึ้นแข็งแรงขึ้น นี่คือที่มาของลูกผมที่ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้แหละจ้ะ ใครที่มีปัญหาผมบางมาใช้ Lyo รับรองว่าผมนี่ขึ้นเลย
วันนี้นะครับก็จะพาลูกค้าเนี่ยนะครับมาดูผลิตภัณฑ์ Lyo นะฮะในขั้นตอนการผลิตทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องของการเตรียมวัตถุดิบต่างๆนานาที่จะทำเจ้า Lyo เนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะได้เห็นพร้อมๆกันด้วย อันนี้คือว่านหางจระเข้ก็คืออะโลเวราสดเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆออร์แกนิกจริงๆเนี่ยให้ดูเลยตรงนี้เป็นถังผสมพิเศษนะฮะได้มาตรฐานในการผสมส่วนผสมต่างๆนานานะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยขั้นตอนของ QC
ซึ่งผมบอกแล้วว่า pH เนี่ยจะมีผลต่อหนังศีรษะต้อง control ให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม
อันนี้ก็จะเอาวัสดุบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ จะใส่น้ำเข้าไปเพื่อจะทดสอบการรั่วซึมจะวัดที่ 400 มิลลิลิตรตลอด
ตรงนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะก็เรียกว่าเป็นห้องชิงจะเป็นการห่อกล่องของผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะบรรจุอีกทีหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลที่พาไปดูนี้นะครับก็คืออยากให้เห็นขั้นตอนการผลิตนะครับของโรงงานที่มีคุณภาพนะครับมี ISO ยืนยันรับรองถึง 6 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ขั้นตอนการผลิตของ Lyo ซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของคุณนะครับมีแชมพูครีมนวดผมแล้วก็โทนิกเนี่ยนะครับและแน่นอนนะครับว่า Lyo นะครับจะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องราวของเส้นผมที่ขาดหลุดร่วงหรือผมที่ร่วงไปแล้วให้ขึ้นใหม่ที่สำคัญไปกว่านั้นครับชะลอผมหงอกก่อนวัยนี่นะฮะสำคัญมากๆนะครับก็อยากให้คนไทยแล้วก็ลูกค้าได้ช่วยกันใช้แล้วก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดีนะฮะมีหนังศีรษะที่แข็งแรงนะครับ
Rabbit Shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
ไลโอคู่หูบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะใน 1 ชุดประกอบด้วยแชมพูไลโอ 1 ขวดขนาด 200 ml ปกติขวดละ 690 บาท และไลโอครีมนวดผม 1 ขวดขนาด 200 ml ปกติขวดละ 690 บาท แต่วันนี้พิเศษค่ะสำหรับใครโทรเข้ามาเป็น 50 สายแรกในรายการสดนะ รับเพิ่มค่ะกับไลโอ hair tonic 1 ขวด ขนาด 30 ml ปกติขวดละ 1,290 บาท ราคาทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม 2,670 บาท ถ้าคุณโทรเข้ามาในรายการตอนนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,470 บาทค่ะ เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ @rabbitshopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกน QR code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า โอ้โห คุณผู้ชมตอนนี้สายถล่มทลายมาก แต่ขอแค่ 50 เซต 50 สายกับรายการสดนะคะ และหลายคนที่ใช้ไลโอนะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณขาคุณใช้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ส้มก็ต้องยืนยันด้วย เพราะดิฉันอยู่ไลโอค่ะ คุณผู้ชมหลายปีมาก เห็นผล 100% เริ่มฉีดกันเลยดีกว่า เอานะคุณผู้ชมพูดง่ายๆ ใครตรงไหนผมโบก ใครตรงไหนผมแหว่ง ใครตรงไหนผมบาง คุณอยากมีผมขึ้นตรงไหนคุณฉีดได้เลย อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยเรามีแสกนะมะตรงเนี้ยที่มันบางๆ คุณสามารถนวดนวดคึงๆแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องล้างออก และคุณผู้ชมเราสามารถนะคะฉีดแบบนี้ได้ตรงนี้นะ ตรงนี้เราจะเริ่มมีลูกผมไรผม และยังไม่พอคุณผู้ชม สมมุติเราฉีดตรงนี้นะ เราเริ่มมีลูกผมไรผมแบบนี้ใช่ไหมปล่อยเขาแห้ง และส้มมีปัญหาตัว M ปัญหาตัว M คือตรงนี้ค่ะ ตืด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 คุณสามารถฉีดตรงนี้ได้ แบบนี้ได้เลยคุณผู้ชม และฉีดแบบนี้ได้และนวดนวดคึงคึงทิ้งเอาไว้นะคะ ไม่ต้องล้างออกคุณฉีดแบบนี้เป็นประจำทุกวันซ้ำๆกับไลโอ ฉีดซ้ำๆแบบนี้เช้าเย็นไม่ต้องล้างออกนะคะ ใช้แล้วผมไม่มันคุณผู้ชมขาคือยังไงผมขึ้นแน่ๆนะคะ วันนี้คุณผู้ชม Lyo เราจัดให้กับโปรโมชั่นที่ถ้าคุณใช้คู่กันทั้งตัวแชมพูนะ และตัวครีมนวดนะคะ แล้ว hair tonic เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นประสิทธิภาพและเห็นผลเนี่ยคูณ 3-4 เท่าเลยอย่างนี้1 ขวดเนี่ยถ้าเป็นแชมพูคุณจะได้ไซส์ใหญ่ไซส์จริง 200 ml ราคาปกติ 690 บาท วันนี้ได้ครีมนวดด้วยไซส์ใหญ่ไซส์จริง 200 ml 690 แต่ใครโทรเข้ามา 50 สายแรกเอาค่ะ hair tonic ค่ะฟรีๆไปเลยมูลค่า 1,290 บาทไป ทั้งหมดเซ็ตใหญ่ Lyo จัดให้นะคะ แบบนี้ราคาเต็มเกือบ 3,000 วันนี้ทั้งหมดหน้าจอคุณผู้ชมขาใครดูอยู่อยากผมขึ้น อยากมีผมเหมือนพี่หนุ่มกรรชัยอยากผมหนาดกดำใช้ทั้งเซ็ตเลยจ่ายเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นค่ะ
แต่วันนี้ที่สำคัญลืมไปอย่างหนึ่งทั้งวันเลย ลืมพ่น Lyo ว่ะ ต้องพ่นหน่อย โอเค นี่นะ โชว์ให้ดูหน่อยพ่นหน่อยคือที่ให้ดูอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากให้เห็นว่า คือเราสามารถฉีดได้ทุกที่ฉีดตอนไหนก็ได้ มันไม่ได้แบบจำเป็นที่ว่าคุณสระผมเสร็จแล้วต้องฉีด หรือว่าอะไรเงี้ยฉีดมันฉีดให้มันบ่อยๆนะฮะเนี่ยคุณฉีดไปปุ๊บคุณขยี้ขยี้นวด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 ข้างหน้านี่ก็ขยี้ฉีดเนี่ยขยี้ เนี่ยแล้วก็ขยี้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 เนี่ยนะ ขยี้ขยี้ขยี้อ่ะ แต่ผมเองเนี่ยตอนเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมคือพอผมฉีดอย่างเงี้ยทุกวันนะแล้วดูนี่มันจะมีนี่เห็นไหม เห็นปะ นี่นะ เนี่ยมันเป็นลูกผมขึ้นมาละคือเมื่อก่อนนะมันจะแหว่งเถิกขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันเริ่มยาวออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแหละก็คือข้อดีของ Lyo ฉีดได้เรื่อยๆจะอยู่ที่ไหนก็ฉีดได้ทุกเมื่อนะครับโอเคสำคัญติดตัวไว้ได้เลยนะครับ Lyo
ใครที่มีปัญหาผมร่วงอยากให้ลอง Lyo จริงๆค่ะ เอาจริงตอนแรกก็กลัวจะไม่ดีแบบคำโฆษณาแต่เห็นรีวิวเยอะมากเลยต้องจัดมาหน่อย เริ่มต้นที่แชมพูและครีมนวด มีสารสกัดว่านหางจระเข้ tea tree oil AHA วิตามิน B5 และวิตามิน E เน้นปรับสมดุลให้รากผมและหนังศีรษะให้แข็งแรง
อย่างปลายผมที่ชอบแห้งพันกัน
พอลูบครีมนวดลงไปเส้นผมนุ่มขึ้นมาก โดยรวมจากที่ใช้มารู้สึกได้เลยว่าผมร่วงลดน้อยลง พอผมร่วงน้อยลงผมเราก็ดูหนาขึ้นหลังเป่าผมให้แห้งหมาดๆแล้วก็จะลงด้วย
หลัง
hair tonic ไฮไลท์เลยเขามีสารสกัดจากอนาเกนต้นอ่อนของถั่วลันเตานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ตัวนี้แหละที่ช่วยกระตุ้นรากผม
เตา
และยังช่วยปรับสมดุลให้หนังศีรษะแข็งแรงแล้วจ้ารีวิวจากคนใช้งานจริง
ผม จบ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมส้มไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญค่ะ คุณสริตาดำรงรัตนุวงศ์นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมและหนังศีรษะ และเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสารสกัดด้วยนะคะ พูดคุยกันกับพี่อ้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละวันนี้ใครอยากผมขึ้นใครอยากมีผมใครผมบางใครผมร่วงเดี๋ยวเราพูดคุยกัน
ได้ค่ะ
พี่อ้อขาขอปัญหาแรกเลยคำถามแรกเลยละกันเนาะเฮ้ยปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะของคนไทย มันเกิดจากอะไรได้บ้างคะพี่อ้อ
ค่ะ ต้องบอกว่าด้วยสภาวะอากาศของบ้านเรานะคะ รวมถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนี่ย แน่นอนเลยผมร่วง ผมมัน เป็นรังแค แดงและคันหนังศีรษะเนี่ยเป็นปัญหายอดฮิตมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะผมร่วงเนี่ยจริงๆมีหลากหลายสาเหตุ
ค่ะ อืมอืมอืม
มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของอายุเรื่องของสารเคมีที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจนะคะก็จะทำให้สะสมขึ้นมาสะสมขึ้นมาอาจจะก่อให้เกิดพวกแบคทีเรีย
อ่า เออ
ผสมกับผมมันอีกนะคะอาจจะเกิดเชื้อราได้ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นจะเห็นได้ว่าเวลาคุณผู้ชายหัวจะล้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เอ้ยยังไง
มันไม่ได้วันนี้มีผมแล้วพรุ่งนี้ล้านนะ
เออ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 
มันก็จะค่อยๆร่วงใช่ไหมคะคุณผู้ชายก็จะเริ่มร่วงตั้งแต่
ค่ะ นี่นี่นี่ตัว M ปัญหาตัว
เขาเรียกว่าง่ามตัวนี้มาหาตัว
M ก่อน
M ก่อนนะคะเป็นรูปแบบเลยแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นไข่ดาวส่วนคุณผู้หญิงนะคะส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีรูปแบบที่แตกต่างคือเขาจะร่วง
อืม ค่ะ ยังไงคะ
ไม่ได้เป็นหย่อมๆนะเขาจะร่วงเหมือนร่วงทั้งหัวร่วงแบบ
อืมอืม ใช่ใช่ออกมาเป็นกำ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 อืมอืม
ร่วงกระจายกระจาย ใช่และที่สำคัญเลยคือเฉพาะแสก
ค่ะ
ตรงแสกของคุณผู้หญิงเนี่ยแสกมันจะเริ่มห่าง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 ขึ้นเรื่อยๆนะคะให้เราลองสางผมออกมาอย่างนี้ปุ๊บ
อืมอืม อืมอืม ค่ะ อ่ะ
ให้เราลองสางผม
อืมอ่ะหนูสางเลยค่ะเป็นไงคะพี่อ้อ
โดยเฉลี่ยถ้าร่วงเกินหรือติดออกมากับมือเกิน6เส้น
ค่ะ อืม อืม
เป็นปัญหา
อุ้ยจริงป่ะอุ้ยนี่ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลย
ใช่ไหมคะอาจจะว่าผมแข็งแรงนะคะมันคือการที่ผมแข็งแรงหรือว่าพอมันร่วงออกมามากขึ้นบางทีเนี่ยแค่เรายังไม่ได้สางด้วยซ้ำหลุดติดมือออกมาเลย
ใช่ไหม ค่ะนะคะ ค่ะ อืม
อันนั้นก็แสดงว่ารากผมเราเริ่มไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็เริ่มเป็นปัญหาแล้วนะคะ
อืมอืม นะคะ
สารสกัดตัวหนึ่งนะคะที่มีผลกับหนังศีรษะก็คือตัวอะโลเวล่าหรือตัวว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะตัวว่านหางจระเข้ค่ะจะมีสารสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบนะคะช่วยทำให้
อืมอืม อ่า ค่ะ
หนังศีรษะเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็
อืม
ลดการระคายเคืองได้ถ้าใครมีรังแค
อืม
นะคะหรืออาการคันต่างๆเนี่ย
อืม
น้ำมัน tea tree oil เนี่ยเป็นตัวช่วยสามารถลดพวกแบคทีเรียลดพวกเชื้อราได้
จริง อืม
แต่มีอีกอันนึงเลยค่ะที่เป็นนวัตกรรมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะยังไง หรอ
นะคะอันนี้ต้องบอกว่าได้รับสิทธิบัตรนะคะแล้วก็ได้รับเขาเรียกว่า
ค่ะ
Advanced Ingredients Award ด้วยตัวนั้นก็คือเรียกว่าอันนาเกนนะคะอันนาเกนเนี่ยเป็นสารสกัดจากถั่วลันเตาต้นอ่อนของถั่วลันเตา
อืมอืม ค่ะ อืม นี
นะคะซึ่งทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาก็มีงานวิจัยว่าสารสกัดตัวอันนาเกนเนี่ยค่ะสามารถช่วยกระตุ้น
่ ค่ะ เออ
รากผมให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ สิ่งที่พี่อ้อพูดมาทั้งหมดคุณขาอยู่ในไลโอ ไลโอพี่หนุ่มกรรชัยส้มมีคอนเซปต์นะหยุดผมร่วงเร่งผมยาวและสร้างผมใหม่อันนี้คือทั้งเซตนะกระตุ้นการเกิดใหม่ของผมนะคะซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าอยากลองใช้ทั้งเซตคือ work มากถูกไหมพี่อ้อ
ค่ะ
work มากอย่างนี้พี่อ้อฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยว่าเวลาเราจะดูแลเส้นผมและหนังศีรษะยังไงวันนี้เราพูดถึงไลโอแชมพูครีมนวด hair tonic ใช้ทั้งเซต work มากใช่ไหม
ค่ะก็ต้องบอกว่า
อืม
เราดูแลเนาะส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไปดูแล ใบหน้า
อืม
แต่จริงๆแล้วเราอยากให้ดูใบหน้าอ่อนเยาว์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเวลาเราดูแลเส้นผมก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เวลาไม่มีผมก็ดูแก่นะ
อุ้ยใช่ใช่สะดุ้งเลยเออ
ใช่ไหมคะเวลาแบบผมบางลงเรื่อยๆเราก็จะดูแก่ก่อนวัยได้มากยิ่งขึ้นนะคะแต่ที่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือสุขภาพเส้นผมเนี่ยแหละค่ะที่สำคัญมากๆผมเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากๆที่ช่วยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เราเกิดโดน
อืม
พวกสารเคมีแสงแดดมลภาวะอะไรโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญไม่แพ้กับใบหน้าเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม นี่ค่ะคุณผู้ชมอยากดูแลเส้นผมนะคะวันนี้บอกเลยใครผมไม่ร่วงก็ใช้ได้ดูแลเนิ่นๆยิ่งใครมีปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านหัวเถิกอยากมีผมเกิดใหม่กระตุ้นการเกิดใหม่ของผมใช้ไลโอลดมากคุณผู้ชมเห็นผลแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่อ้อนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอดีมีน้องเขาส่งเอกสารมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเป็นเอกสารยืนยันการดำเนินงานวิจัย นี่คือเป็นงานวิจัยนะฮะของสถาบัน Spin Control Asia จำกัด นะฮะแล้วก็คนที่เขาวิจัยเนี่ยก็คือทางนายฟาบริสเปแรงนะฮะเขาเป็นผู้ดำเนินการวิจัยนะครับนี่นะฮะ มีลายเซ็นมีชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับเป็นสถาบัน Spin Control นะครับ เห็นไหมฮะผลิตภัณฑ์ใช้แล้ว ผมงอกใหม่เร็วขึ้น 88% ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมขาดหลุดร่วง 75% เห็นไหมฮะ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรังแคลดน้อยลง 96% นี่นะฮะ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมหนาและยาวเร็วขึ้น 100% จ้า ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วเส้นผมและหนังศีรษะมีความมันลดน้อยลง 100% จ้า ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรู้สึกผมแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 96% เห็นไหมฮะ และตรงนี้คือไฮไลท์ของมันนี่นะฮะผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้นลดผมขาดหลุดร่วงและผมหนาและยาวเร็วขึ้นจ้า อยากให้เห็นว่า มันมีแบบนี้ออกมาแล้วแล้วก็เลยอยากให้มั่นใจนะครับว่า Speed Control เขารับรองมาแบบนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจใน Lyo ได้เลยครับ
Rabbit Shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
ไลโอคู่หูบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะใน 1 ชุดประกอบด้วยแชมพูไลโอ 1 ขวดขนาด 200 ml ปกติขวดละ 690 บาทและไลโอครีมนวดผม 1 ขวดขนาด 200 ml ปกติขวดละ 690 บาทแต่วันนี้พิเศษค่ะสำหรับใครโทรเข้ามาเป็น 50 สายแรกในรายการสดนะรับเพิ่มค่ะกับไลโอ hair tonic 1 ขวดขนาด 30 ml ปกติขวดละ 1,290 บาทราคาทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม 2,670 บาทถ้าคุณโทรเข้ามาในรายการตอนนี้นะคะจ่ายเพียงแค่ 9470 บาทค่ะ เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกน QR Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า